อีกหนึ่งที่ที่มีการร้องเรียนในเรื่องนี้นะคะศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ก็เข้าไปเร่งตรวจสอบข้อมูลโรงเรียนเอกชนที่มีครูพี่เลี้ยงสอนนักเรียนก่อนที่จะเข้าไปจัดระเบียบทางการสอนนะคะว่าร่วมกับทางสช.และก็คุรุสภาค่ะ ปัญหาการร้องเรียนให้ตรวจสอบการจ้างครูผู้สอนโดยที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพและการลงโทษนักเรียนด้วยวิธีการรุนแรงในโรงเรียนเอกชนก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเตรียมยกระดับการตรวจสอบโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศค่ะในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหาข้อมูลของโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ว่าโรงเรียนไหนเข้าข่ายมีครูพี่เลี้ยงทั้งชาวไทยและต่างชาติบ้างก่อนที่จะนำข้อมูลที่ได้เข้าไปตรวจสอบและจัดระเบียบครูในโรงเรียนเอกชน นายเพชรรัตน์นิ่มพานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าศึกษาธิการจังหวัดจะกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่นะคะทั้งเรื่องของการเก็บเงินที่นอกเหนือจากระเบียบที่กระทรวงศึกษาอนุญาตการจ้างสอนโดยที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการลงโทษนักเรียนและปัญหาอื่นๆเพื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานซึ่งการตรวจสอบดังกล่าวก็จะทำการประสานงานทั้งทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและคุรุสภาต่อไปค่ะ